Lock Lin สตูดิโอ วันนี้เราพามาเที่ยวที่นี้เลยครับผม หมู่บ้านคีรีวง หมู่บ้านคีรีวงได้ชื่อว่าอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผม หลายๆคนคงมาเที่ยวกันแล้วครับผมสำหรับสะพานสลิงแห่งนี้คือ signature ที่นี้เลยครับผม มีคนไทยคนต่างชาติหลั่งไหลกันมาถ่ายรูปที่สะพานแห่งนี้เยอะแยะครับผม วันนี้นายอินดี้มีโอกาสได้มาถ่ายรูปที่สะพานแห่งนี้ เรามาแลความสวยงามของ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
ตองน้ำตองควาแล้วก็
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
ติวเข้ากับผม บอกเลยบรรยากาศดีครับผม เนี่ยเลย
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
บรรยากาศดีที่สุดในประเทศไทยแล้วครับผม
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
สำหรับหมู่บ้านคีรีวงนะครับอยู่ในตำบลคำโลด
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี
อำเภอคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม
บอกเลยที่นี่บรรยากาศดีมากครับผม
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อน ตอนที่ใจ
เดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารริมน้ำร่อยๆทานกันนะครับผม
หวัน ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
เราจะไปร้านไหนตามเรามาเลยครับผม
วางมันไป ก่อน
นี่เรามากันแล้วนะครับตอนนี้ชื่อว่าร้านริมตานครับผม
ตอนที่ใจ ฟู สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใ
มีโซนที่นั่งกินข้างบนแล้วก็นั่งกินในน้ำนะครับผม วันนี้เราเลือกนั่งกินในน้ำครับผม
เปิด เพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่
นี่อาหารมากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวมากินกับพวกเรามาทานกับพวกเราครับผม
ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่าน
บอกเลยว่าบรรยากาศฟินเหลือเกินครับผม
เก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติข้างทางในตอนที่รถแล่นผ่าน
เบียวกินพลางบอกโพว่าอยากเล่นน้ำพลางนะครับผม
ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
เดี๋ยวกินเสร็จเราไปเล่นน้ำกันครับผม
ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่ จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจ
นี่ตอนนี้เราลงน้ำกันมาแล้วนะครับขออนุญาตเซ็นเซอร์ก่อนนะครับผม
ไป กับเสียงเพล ง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่
ดีเลยแต่บรรยากาศดีครับน้ำน่าเล่นครับเย็นชื่นใจมากเลยครับผม เบียวลงไปแล้วไม่ยอมขึ้นนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากจะเที่ยวนะครับ ขอแวะกันมาเที่ยวกันได้ครับผม มีตังได้เล่นน้ำแล้วก็มีของกินด้วย บรรยากาศดีครับผมบอกเลยที่นี่
อยากโดนไงอยากเรียเราโอ้ยอยาก